เดี๋ยวพี่จะให้หลักการทำข้อสอบสั้นๆนะคะ เป็นทริครับรองทำข้อสอบได้ชัวร์แน่นอนค่ะ มาดูข้อสอบข้อถัดมาเป็นแนวข้อสอบชุดที่สาม ข้อที่สิบแปดนะคะ อันนี้ใช้หลักการคือเลี่ยงการตอบข้อที่ละเลยไม่ใส่ใจหรือรู้สึกเฉยๆ มาดูข้อสอบกันนะคะ ถามว่า หลังพักกลางวันขณะที่คุณกำลังรับประทานอาหาร ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่ในร้านอาหารแถวคลองรังสิตมีเด็กกำพร้าคนนึงท่าทางมอมแมม แล้วก็ใส่เสื้อขาดขาดไม่ใส่รองเท้า มาขอเงินคุณเพื่อที่จะซื้ออาหาร ถามว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยจะทำยังไง เขาก็มีช้อยบอกว่าทำเป็นเฉยไม่สนใจ หรือว่าให้เศษเงินแก่เด็กไปนะ หรือเรียกตำรวจมาจับเลย หรือว่าแจ้งมูลนิธิสงเคราะห์เด็ก หรือว่าจะซื้ออาหารให้เด็กกิน ข้อนี้เนี่ย เท่าที่ เคยเจอน้องๆหลายคนเนาะเคยถามมาในในเฟซก็ดี หรือว่าส่งอีเมลมาก็ก็ดีเนาะถามว่า เจอแล้วทำไมแต่ละสำนักสำนักพิมพ์เนี่ยเฉลยไม่ตรงกันเลย ข้อนี้ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน ทั้งนี้เนี่ยน้องต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะ แล้วก็ดู choice ด้วย อย่างในกรณีนี้เนี่ย choice ที่ตัดไปเลยก็คือ choice หนึ่งบอกว่าทำเป็นเฉยไม่สนใจนะไม่ว่าน้องจะ เป็นหมอหรือว่าเป็นคนธรรมดาก็ตามเนี่ยการที่ละเลยหรือไม่สนใจนะคะไม่ไม่ควรตอบอยู่แล้วนะคะ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อคนไข้เนาะ มาดูช้อยสองอ่ะให้เงินแก่เด็กไป ในที่นี้คือเด็กเขามาขอทาน ถ้าเราให้เงินแก่เด็กไป ผลที่เกิดขึ้นก็คือเด็กคนนั้นเนี่ยก็จะติดนิสัยพูดง่ายๆคือเขาก็จะไม่รู้จักทำมาหากิน ก็จะขอทานเนาะขอเศษเงินเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็ไม่ควรจะทำให้เด็กเสียนิสัย ถัดมาช้อยที่สามบอกเรียกตำรวจมาจับเลย อันนี้ก็เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรที่มัน ผิดกฎหมายหรือว่ารุนแรงก็ไม่ถึงกับจะต้องเรียกตำรวจมาจับนะคะ อันนี้ก็ตัดช้อยได้เหมือนกัน เหลือสองช้อยและคือแจ้งมูลนิธิสงเคราะห์เด็กกับซื้ออาหารให้เด็กกิน ดีที่สุดก็คือช้อยที่สี่นะคะ ข้อนี้เฉลยข้อสี่เนื่องจากว่าการแจ้งมูลนิธิที่สงเคราะห์เด็กเนี่ยเขาจะได้ไป ทำการที่ สนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือเด็กต่อไป ก็คือจะได้เป็นการ พยายามที่จะให้เด็กเนี่ยไม่เสียนิสัยเป็นขอทาน แล้วก็อาจจะมีโครงการหรือมีกิจกรรมให้เด็กทำให้ สามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองดูเลี้ยงดูตัวเองได้นะ ดังนั้นก็เลยตอบข้อสี่เป็นช้อยที่ดีที่สุดนะคะ